สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Research Tip นะคะ ไขทุกข้อสงสัยที่คุณอยากรู้ค่ะ วันนี้นะคะเรามาพูดถึงปัญหาโลกแตกนะคะ ก็คือปัญหารถติดในกรุงเทพมหานครนะคะ ที่สำคัญนะคะในปีนี้เราติดอันดับห้านะคะ Top ไฟว์ นะคะของโลกนะคะ จริงแล้วสาเหตุของปัญหารถติดเนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็มีแนวทางแก้ไขหรืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันค่ะ ห้า ปัจจัยนะคะที่ทำให้กรุงเทพเกิดสาเหตุของรถติดนะคะ ปัจจัยแรกเลยเนี่ยค่ะ ก็คือจำนวนรถนะคะ มันไม่สอดคล้องกับผังเมือง หรือผังเมืองไม่สอดคล้องกับจำนวนรถนะคะ การวางผังเมืองก็ก็สอดก็จะสอดคล้องไปกับการขยายของเมือง แต่ไม่ได้สอดคล้องไปกับจำนวนของเทคโนโลยี หรือว่าจำนวนของรถที่มันจะเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเอ่อถ้าเป็นวิวัฒนาการก็เหมือนกับเรามีเกวียนใช่ไหมคะ มีเกวียนมีจักรยานมีมอเตอร์ไซค์จนกระทั่งพวกนี้มันไม่ทำให้รถติดจนกระทั่งมีรถยนต์นะคะ มีรถยนต์รถรางอะไรเงี้ยค่ะ ผังเมืองมันวางแล้วมันไม่ได้สอดคล้องกับกับจำนวนรถที่ปริมาณรถที่มันมีในในปัจจุบันนะคะ ถนนอาจจะมากจริง แต่ว่ารถก็มากขึ้นด้วยเหมือนกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือวินัยในการขับรถนะคะ วินัยในการขับรถมารยาทในการขับรถพวกนี้ค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าคุณทำตามกฎระเบียบ ทำตามข้อบังคับกฎจราจรอะไรเงี้ยค่ะ โอกาสที่จะทำให้เกิดการสูญเสียหรือทำให้การเสียเวลาหรือการทำให้รถติดหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะน้อยลงนะคะ การมีมารยาทในการขับก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่แซงตรงเส้นทึบ ไม่ปาดหน้า ไม่ขับสะ ไม่ ไม่ขับแบบ เอ่อ เส้นที่ควรจะวิ่งเร็วก็วิ่งช้า เส้นที่ควรจะวิ่งช้าก็วิ่งเร็ว ถ้าสังเกตทุกวันนี้นะคะ คนขับรถนะคะ ขวาจะเร็ว ซ้ายจะช้า รถซ้าย เขาเรียกว่ารถช้าขับซ้าย รถเร็วขับขวา แต่ณตอนนี้รถ รถช้าขับขวา รถเร็วขับซ้าย เพราะว่าขวาขับแช่นะคะ ก็ถ้าสังเกตกันจริงๆ แล้วก็ เอ่อ เลนเส้นหลักอะค่ะ ทางหลักเนี่ย มอไซค์ไม่ให้เข้า ก็มอไซค์ก็วิ่งกันเต็มนะคะ ยิ่งช่วงหน้าฝนจะเห็นว่ามอไซค์เข้าเส้นทางหลัก เพราะว่าเส้นทางหลักจะมี เอ่อ ถนนทางด่วนที่มันบังฝนนะคะ ที่มันแบบ เอ่อ มัน มันจะไม่โดนฝนน่ะ คราวง่ายๆก็จะวิ่งเส้นทางหลักกันนะคะ ทางคู่ขนานก็จะไม่ค่อยวิ่ง แล้วก็คือเส้นทางไหนที่แทรกไปได้ก็จะแทรกไปอะไรเงี้ยค่ะ บางครั้งเนี่ยค่ะ มันทำให้เกิดอุบัติเหตุแม้กระทั่งการไม่มีมารยาทไม่มีน้ำใจในการขับรถนะคะ พอมันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยด้วยความที่รถมันเยอะหรือว่าการจราจรมันแออัดอยู่แล้ว มันก็เป็นสาเหตุของรถติดได้ อีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คืองานก่อสร้างนะคะ งานก่อสร้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างถนน งานก่อสร้าง เอ่อ ตึกรามบ้านช่องหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ เอ่อ รถติดด้วยเช่นกัน ยิ่ง ยิ่งก่อสร้างถนนนะคะ ไม่แล้วเสร็จสักทีนะคะ มันยิ่งทำให้ ผิวทางจราจรเนี่ยค่ะหรือช่องทางจราจรเนี่ยมันใช้งานได้น้อยลงนะคะจากสมมติว่ามีสี่เลน มีสี่เลนเอ่อจะขยายอีกนะคะจะขยายอีกสองเลนหรือไงค่ะมันก็ต้องกินต้องกินเลนที่ที่มันยังใช้งานอยู่ไปอย่างน้อยหนึ่งเลนนะคะมันทำให้เกิดทำให้ช่องทางการจราจรนะคะมันน้อยลงพอช่องทางการจราจรมันน้อยลงเนี่ยจากการที่มาสี่เลนแล้วมาบีบเหลือสองเลนมันก็ยิ่งทำให้รถติดค่ะอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่เป็นสาเหตุของรถติดมีเหตุการณ์นี้เมื่อไหร่รถติดเมื่อนั้นฝนตกค่ะมีฝนเมื่อไหร่รถติดเมื่อนั้นไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนและยิ่งช่วงนี้ด้วยนะคะฝนที่ตกเนี่ยไม่ได้ทำให้รถมันติดมากมายอะไรแต่เพราะฝนตกหนักแล้วน้ำท่วม ปัญหานี้คือปัญหาหลักเลยคือน้ำท่วมนะคะน้ำท่วมรถติดรถติดไม่ใช่ติดธรรมดานะคะติดถึง สี่ถึงห้า ชั่วโมงถ้าได้ดูข่าวก็จะมีการเรียกแบบพิซซ่านะคะเรียกพิซซ่ามาทานกันบนรถเลยก็มีเพราะว่าติดอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะสี่ชั่วโมงเพราะว่าน้ำท่วมค่ะแม้กระทั่งทางด่วนก็ท่วมค่ะอีกสาเหตุหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะเพราะว่าระบบขนส่งสาธารณะค่ะยังไม่มีคุณภาพพอนะคะยังไม่สามารถการันตีได้ว่าคุณออกมาจากบ้านเจ็ดโมงแล้วคุณจะถึงที่ทำงานหรือรถจะมาภายในกี่นาทีหรืออะไรเงี้ยค่ะยิ่งถ้าเป็นรถเมล์ด้วยเนี่ยถ้าเป็นรถเมล์เนี่ยค่ะหรือคนที่ต้องต่อรถเมล์อ่ะ มันจะขึ้นอยู่กับ การจราจรบนท้องถนนเลยซึ่งถ้าติดก็คือติดยาวเหมือนกันติดเหมือนกับรถส่วนบุคคลทั่วไปนะคะแต่ว่าเรามีจริงอยู่เรามี เอ็ม อาร์ ที มี บี ที เอส แต่ก็ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะคะก็แน่นเหมือนกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้ฝนตกหนักอะไรเงี้ยค่ะก็ประสบปัญหารถเสียบ้างรถมาไม่ตรงเวลาบ้างหรือว่าขบวนล่าช้าบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ก็จะมีและยิ่งสำคัญคือคนแน่นมากค่ะถ้าเป็นช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะคะมีนักวิชาการหลายท่านนะคะให้วิธีแก้ปัญหาการจราจรในกรุงเทพนี่แหละนะคะวิธีแรกเลยนะคะเก็บค่าธรรมเนียมรถยนต์หรือว่าเก็บภาษีให้มากขึ้นสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลรถยนต์นั่งหรือรถยนต์ที่เป็นรถเอ่อเขาเรียกว่าบรรทุกส่วนบุคคลอะไรพวกนี้ค่ะจะทำให้ราคาเนี่ยมันสูงขึ้นราคาของรถมันสูงขึ้นแล้วก็โอกาสในการที่จะใช้รถหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะมากขึ้นหรือว่าถ้าอย่างญี่ปุ่นนะคะอย่างญี่ปุ่นก็คือเก็บค่าที่จอดรถนะคะจริงๆแล้วเราก็มีนะคะบ้านเราเนี่ยไอ อันที่เป็นเอ่อคาพูนะคะเส้นทางของสีลมสาทรอะไรพวกนี้ค่ะก็คือมาด้วยกันไปด้วยกันนะคะก็คือคนเดียวอ่ะไม่สามารถเข้าได้ถ้าขับรถแล้วแล้วคนเดียวเงี้ยค่ะก็คือจะเข้าเส้นทางนี้ไม่ได้ถ้าใครสังเกตนะคะก็จะมีป้ายที่เป็นคาพูอะค่ะว่าเอ่ออย่างน้อยก็คือสองคนนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะกฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์นะคะกฎจราจรไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าหน้าที่อาจจะไม่เพียงพออะไรเงี้ยค่ะมันทำให้ก็ก็นั่นแหละค่ะก็คนเดียวก็เข้าเส้นสีลมสาทรได้เหมือนกันวิธีที่สองนะคะที่เขาให้มานะคะก็ เอ่อเพิ่มเส้นทางนะคะหรือเพิ่มถนนแต่ว่าอย่างไอ้การเพิ่มถนนนะคะสุดท้ายเนี่ยมันก็ไปกับวิธีสาเหตุเหมือนกันก็คือก่อสร้างและ ถ้าเราเพิ่มถนนเมื่อไหร่ไม่ใช่เราเอาถนนทั้งเลนแล้วไปวางได้เลยก็คือก่อสร้างก็ต้องขุดเจาะอะไรเงี้ยซึ่งก็ทำให้ เสียช่องทางการจราจรอีกเหมือนเดิมแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะผังเมืองอะมันไม่ได้ไม่ได้เอื้อต่อการที่จะขุดเพิ่มหรือขยายอะไรเงี้ยค่ะการที่จะทำถนนหรืออะไรเงี้ยเพิ่มเติมเนี่ยมันสามารถเอ่อแก้ปัญหาได้ก็จริงแต่ว่าวิธีการมันยากสักหน่อยค่ะอีกวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหาจราจรก็คือเอาง่ายๆคุมกำเนิดรถยนต์นะคะด้วยวิธีการควบคุมจำนวนรถยนต์นะคะอันนี้มีตัวอย่างจากประเทศสิงคโปร์นะคะที่ใช้เอ่อ ซี โอ อี นะคะเขาเรียก ซี โอ อี ก็คือ Certificate of Entitled Entitlement นะคะก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนใบประมูลสิทธิ์นะคะของจำนวนรถยนต์หรือจำกัดจำนวนรถยนต์ต่อบ้านต่อครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะถ้าจะใช้มากกว่านี้ก็คือคุณต้องมีใบนี้แล้วก็เหมือนกับต้องไปประมูลนะคะต้องไปประมูลเพื่อให้ได้ใบนี้มาซึ่งราคาจะค่อนข้างสูงมากนะคะคุณก็จะมีรถที่ มากกว่าจำนวนที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้อะไรประมาณอย่างนี้นะคะก็คือคุมกำเนิดรถยนต์นะคะอีกวิธีการหนึ่งก็คือในเมื่อระบบขนส่งสาธารณะมันไม่ดีก็พัฒนาหรือปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะก็คือพัฒนาระบบหรือว่าพื้นที่สถานีขนส่งมวลชนเนี่ยให้มันดีขึ้นนะคะก็คือเอ่อจำนวนรถจำนวนคนที่เป็นรถสาธารณะค่ะให้มันมากขึ้นหรือให้มันทันสมัยขึ้นหรือให้มันดีขึ้นอย่างรถเมล์ค่ะรถเก่ารถร้อนป้ายแดงรถที่มันควันดำรถอะไรพวกนี้ก็ก็ปรับหรือเปลี่ยนให้เป็นรถที่มีสมรรถนะดีขึ้นนะคะแล้วก็ เอ่ออย่างที่เราเห็นในในเมืองอะค่ะที่มันจะมีช่องทางสำหรับรถรถเอ่อขนส่งสาธารณะพิเศษนะคะตอนไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรเนาะแต่ว่าบางบางพื้นที่ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนก็จะมีเฉพาะอย่างที่เราเข้าใจก็คือเลนรถเมล์นะคะเลนรถเมล์ก็คือเลนนี้รถเมล์จะวิ่งได้ไม่ว่าจะสวนเลนหรืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นช่องทางในความรวดเร็วและก็สะดวกสำหรับผู้ที่ใช้บริการสาธารณะพัฒนาบุคลากรทางด้านผังเมืองนะคะจริงๆอะค่ะเรามีอยู่แล้วบุคลากรทางด้านผังเมืองแต่ผังเมืองเรา ต้องบอกตรงๆว่าวิธีการนี้ผังเมืองเราถ้าคนศึกษาจริงๆอะค่ะไม่สามารถขยายได้แล้วนะคะไม่สามารถขยายได้แล้วหรือถ้าจะขยายหรือว่ามีการขยายเส้นทางขยายถนนหรือว่าบุคลากรพัฒนาบุคลากรเนี่ยเอ่อมันใช้บัตเจตหรือใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลเหมือนกันนะคะในการขยายถนนเพราะว่าตอนนี้ในช่วงในใน ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเอาง่ายๆคือพื้นที่มันจำกัดแล้วการทำรถไฟฟ้ารถใต้ดินนะคะตอนนี้ทำให้ผิวถนนหรือผิวทางจราจรเนี่ยมันมันค่อนข้างติดขัดแล้วช่วงนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต่อให้เราขยายไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ถ้าเรายังวางผังเมืองไม่ดีหรือว่ายังไม่ได้มีการมองในอนาคตว่าอีกสิบปียี่สิบปีมันจะขยายไปถึงไหนแล้วก็ไม่ได้มีการรองรับ รูปแบบของผังเมืองที่มัน ค่อนข้างโอเคนะคะ มันก็ก็จะเกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นไปเหมือนเดิมอะค่ะในส่วนของการจราจรนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของระบบขนส่งสาธารณะอะค่ะ ถ้าเราเคยไปที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์เอ่อฮ่องกงญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีบัตรเราไม่แน่ใจว่าเป็นบัตรของอะไรของ Octopus นะคะ ที่มันจะสามารถใช้ได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถใต้ดิน รถเมล์รถเอ่อทุกทุกระบบขนส่งสาธารณะค่ะ แล้วมันมีการเชื่อมต่อที่มันค่อนข้างโอเค ไม่ว่าจะเป็นแบบต่อรถไฟฟ้าแล้วมีลงรถเมล์ไปเลย แล้วคุณไม่ต้องแบบเสียเวลาในการที่จะ จ่ายเงินหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็คุณแค่แตะบัตรมีแค่บัตรใบเดียวอะค่ะ สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยอะค่ะ เป็นเป็น Octopus หรือเป็นบัตรแมงมุมอะไรเงี้ย จริงๆ ไอเดียเนี้ยทางทางรัฐบาลหรือทางไทยอะค่ะ ก็มีเหมือนกันแต่ว่า อย่างที่หลายๆคนรู้หรือหลายคนเคยได้ยินมาแล้วค่ะ ผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใครอะนะคะ มันก็เลย เอ่อผลประโยชน์เอาง่ายๆผลประโยชน์มันไม่ลงตัว ฉะนั้นเนี่ย บัตรตัวนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นมาได้นะคะ ถ้ามีแค่บัตรใบเดียวขนส่งระบบสาธารณะ แล้วคุณสามารถใช้ไปได้ตลอดอะไรเงี้ยมันก็ง่าย เพราะว่าตอนนี้คนแทบจะไม่พกเงินสด การขึ้นรถเมล์อะค่ะแปดบาทหรืออะไรเงี้ยสแกนได้ไหมคะอะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่มีเนาะมันก็ไม่มีก็ต้องมีเศษกันไปนั่งเรือสแกนได้ไหมคะก็ไม่มีอีกอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องพกเศษพกเหรียญกันไปแล้วบางคนก็คือไม่ได้พกเงินสดแล้วอะค่ะตอนนี้จะกลายเป็นสังคมไร้เงินสดกันไปแล้วอะค่ะก็คือสแกนแตะบัตรสแกนแตะบัตรถ้าใครใช้ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที กันบ่อยๆก็คือ Rabbit เนาะรู้สึกจะเป็น Rabbit ก็คือแตะบัตรแตะบัตรเอาอะไรเงี้ยค่ะและที่สำคัญนะคะ เอ็ม อาร์ ที อ่ะตอนนี้ก็คือบัตรเครดิตได้แล้วก็คือวีซ่าคุณไม่ต้องไปต่อแถวซื้อเอ่อซื้อเหรียญซื้อบัตรหรืออะไรเงี้ยค่ะคุณแค่บัตรเครดิตเป็นวีซ่าคุณก็แตะปุ๊บแล้วคุณก็เข้าไปได้เลยนะคะถ้า บี ที เอส มีแบบนี้ก็ไม่เสียเวลาในการซื้อบัตรอีกเหมือนกันนะคะแตะบัตรแล้วก็ไปได้เลยรถเมล์ก็ไปเลยนะคะก็คิดว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ ก็น่าจะทำให้คนมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นแล้วก็ไม่มีใครอยากขับรถหรอกค่ะเพราะว่าน้ำมันก็แพงเพิ่มแพงมากขึ้นรถก็ติดอะไรเงี้ยค่ะเสียเวลาบนท้องถนนเนี่ยเป็นชั่วโมงนะคะเป็นชั่วโมงเลยเสียสุขภาพจิตด้วยถ้าระบบขนส่งสาธารณะมันเอื้ออำนวยแล้วมันก็ดีถึงบ้านเลยอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะมีคนใช้งานเยอะค่ะก็ถ้าใครมีไอเดียดีๆในการแก้ปัญหาการจราจรนะคะไม่ต้องอายไอเดียตัวเองเลยคือสามารถ มาพูดคุยกันได้เลยหรือคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะคะว่าคุณมีไอเดียอะไรยังไงนะคะมาแชร์กันนะคะแล้วก็คุณสามารถแชร์ให้เราได้ทุกช่องทางนะคะไม่ว่าในในช่องทางโซเชียลทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจของเรานะคะ ไลน์ โอ เอ นะคะ YouTube TikTok นะคะเอ่อทุกช่องช่องทางมีเดียละกันที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะให้พวกเราด้วยและที่สำคัญกดถูกใจให้เราสักนิดเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อๆไปค่ะ